ความแรงของเครื่องเนาะมันกระเด็นไปทั่วเด้ พอตัดหญ้าพอเห็นทางแล้วนะเขาก็จะเอารถไถไถเลยครับเนี่ยเขาจะไถดึงหญ้าเนาะไถกบซ้ายกบขวาเขาจะไถกบ ไถสลับกันไปครับ นะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ชาวบ้านพระโรงเรียน นะครับเข้ากันเนาะ พระก็พอถึงเวลาพระก็จะไป พอเป็นวันพระนะครับ พระก็จะไป ให้ เขาเรียกอะไรล่ะ ไปสอนธรรมะนะครับให้กับนักเรียนนะครับ ก็มีทางโรงเรียนนิมนต์พระอาจารย์พระมหาไปเนาะไปให้คำสอนกับนักเรียนนะครับ ผม ก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับ พี่ใจดีเนาะเอารถไถมานะครับ ผม คุณพี่ชายสุดหล่อเราไถมาช่วย นะครับ กับชาวบ้านเรานะครับ ผมนะครับ งานส่วนรวมครับ อันนี้บ้านท่านเรียกผักอะไรกัน ใส่ก็ ต้มปลาดิ นะ ใบมันปู กินกับน้ำพริกก็อร่อยครับ ใบมันปู โอ้ยเนี่ย หนีกันหนีกันมีแต่หิน แต่การตัดหญ้าต้องงานเขา ลบกล้องกัน โอ้โห มันจะใหญ่เป็นก็เขาไม่ได้ผมปลูกไว้นี่เบาหน่อย โอ้ยยาไหนจะได้กิน ยามันถมคักพูด อันนี้ผมมาปลูกไว้แล้วต้นนี้ ต้นสมผมล่ะ นี่ อันนี้สมเขียวหวานผม โอ้ยมันจะได้กินนี่เครือมันหลายปันนี่ นี่ครับสมเขียวหวาน อันนี้ต้นสมสาครับต้นนี้ใหญ่อยู่ เนี่ยต้นนี้ใหญ่อยู่ครับผมมาปลูกไว้นะ ต้นนี้โตอยู่แต่ว่ารอยเครือมันขึ้นมากโคตรนี่ครับ เครือมันขึ้นมามันก็เลยไม่โตเนาะ ต้องใส่ปุ๋ยแล้วเนาะยังว่าแล้ว นี่แหละครับ คือต้นที่ผมมาปลูกไว้ แต่จะมีอยู่4ต้นตรงนี้ ตรงนั้นน่าจะไม่รอดแล้ว เหลือต้นนี้เหลือต้นนี้เหลือน้อยหนาน้อยหนาจะมีอยู่สี่หลุมครับเหลืออยู่หลุมเดียวไม่รอดแล้วเหลืออยู่หลุมเดียว โอ้ยผมหนีก่อน ลบเครื่องตัดหญ้าก่อน ลบเครื่องตัดหญ้าอันตราย <laughs> สนุกกันครับระแยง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 เลย คุณทำไมเราก็บอกว่าคุณบุญน้ำสวัสดีจ้านะครับ อยู่วัดหรือช่างตุ้ยใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นที่วัดเลยครับ คือผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเมื่อวานนี่ครับว่าวันนี้มาช่วยกันเด้อมาเป็น เขาเรียกอะไรจิตอาสาช่วยกันส่วนรวมเนาะ ทั้งอันสาธารณะหมู่บ้านเนาะเป็นสระน้ำครับของวัดสาธารณะแล้วก็ มาช่วยทางวัดด้วยเนาะนะครับ ให้แต่พระทำก็พระอยู่อัน7-8 องค์ก็ล่าเด้เมื่อวานเนี่ยก็ตัดต้นมะพร้าวขนต้นมะพร้าวกันพระก็ได้ สนุกยังว่าพระก็ขยันขยันนะว่ารุ่นนี้นี่ถ้าพระขยันครับ พระวัยรุ่นที่ขยันดีครับช่วยกัน ก็ตามจริงก็ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะบ่าวน้อยตามจริงก็ต้องใส่ปุ๋ยแหละ นะครับไถกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนาะ กวนให้ยาเขานะครับให้ยาเขา แม่ถ้าผมไม่ไล่ต้นนี่ผมจะอัน